สวัสดีท่านผู้ชม บางทีก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเหี้ยอะไรของที่มาส่ง อินทผลัม หมดนี่หนึ่งพันห้าสิบบาท กำลังร้อนๆเลย เอาฝาแหกว่ะ ฝามันติดยังไงเนี่ย ร้อย อันนี้เป็นแก๊งคู่ สองกล่อง สองกล่อง หกร้อย กว่าบาท เข้าไปเปิดในเพจใน Facebook แล้วก็แบบว่า เกิดอยาก
จะกินอินทผลัม
จะกินอินทผลัม
ก็เลยสั่งมา อันนี้มันลดราคา เมื่อก่อนแต่เคยกินเมื่อแบบ ปีที่แล้วอ่ะ นานมากแล้วอ่ะ รสชาติอร่อยอยู่นะ อันนี้มันเขียนว่าอะไร อินทผลัม เป็นแบบเกรดแพลตินัม เมจู สองกล่อง หกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี อันนี้ สั่งสองอัน สี่ร้อยบาท เกิดอยากจะแดกไง อันนี้มันเรียกว่าคารัส อินทผลัมคารัส อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้มันเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เขาไม่ได้เขียนวะ เขาไม่มีติ๊กด้วย แต่บอกว่าถ้าเปิดแล้วก็ แช่ในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงหก เดือน ถ้ากินก็กิน กินวันนึงไม่เกินหกเม็ด กะว่าจะเอาอันนี้ให้อาม่ากล่องนึง เพราะว่าต่ายสั่งมาสองกล่อง แล้วมันก็ราคา ราคาโหดอยู่อะ แต่เก็บไว้ในตู้เย็นตลอดเวลาก็ดีเหมือนกัน ชิ้นนี้มันใหญ่อยู่นะ เคยกินแล้วรสชาติมันหวานแบบ สุดๆอะ หวานแบบอร่อยกรุบกรอบ อินทผลัมก็มีประโยชน์เยอะนะ แต่อันนี้ก็อ่านมันจากในอินเทอร์เน็ตนะ ไม่รู้ว่างานวิจัยจริงๆออกมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบใช้วิจารณญาณด้วยนะ ในการแบบศึกษาจะกินอะไรอะไรเงี้ย ไหนๆของมันก็มาส่งละ ก็เปิดพิธีเลยแล้วกัน ประเดิมเมจูสักสองเม็ด ตอนนี้ก็ล้างมืออะไรเรียบร้อยละ ควักออกมากินเลยสองเม็ด อืม
ชิ้นมันใหญ่ดีนะ
ดูเลย ใหญ่เท่านิ้วก้อยเลย รสชาติหวาน อร่อย อืม อาม่าน่าจะชอบนะ จะให้อาม่าก่อน มันนุ่มอ่ะ นุ่ม อร่อยดี อือหือ อือหือกรุบกรอบไหม เดี๋ยวลองแกะอันนี้ เห็นอันนี้ได้ยินในเพจเขารีวิวว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แกะยากเว้ย จกชิมเลย อันนี้ก็มีเม็ด อืม มันไม่ค่อยหวาน อือหือ เมื่อกี้กินมากี่เม็ดแล้ววะ เมื่อกี้กินไปสองเม็ด กินอย่างละสองเลย อันนี้มันกรอบๆหนึบๆเลยอะ ฝากระป๋องอันไหนก็เปิดมาแล้วก็แกะไปเลย อืม กินผสมปนเปกันมั่วๆ อันนี้ช่วยได้นะ ไม่หวานมาก อันนี้มันชื่อว่าเดทมั้ง สั่งสั่งของเขามากินก็จ่ายเงินเองก็ไม่รู้แม่งอะไรเป็นอะไร รู้แต่ว่า อันไหนมันอร่อยอะ แต่ว่ากินวันนึงไม่เกินหกเม็ด เมื่อกี้สอง อันนี้สอง อันนี้อีกสอง ครบพอดีหกเม็ด แกะออกมา ถุงแช่ตู้เย็นไม่เกินสองเดือนน่าจะหมดนะ กินทุกวัน กินเป็นอาหารว่างก็ได้นะ ดีนะ อินทผลัมเนี่ย นะชิมอันนี้เลย อืม อันนี้มันชื่อว่าคารัส อันนี้มันก็จะแบบ นุ่มๆไหม นุ่มๆเหมือนกินขนมเลยอะ ขนมโมจิอะไรอย่างเงี้ย อืม เว้ย เม็ดกระเด็นว่ะ ถ้าจะเทียบนะระดับหวานสุดนะ ต้องเป็นอันนี้ เดี๋ยวไปหยิบในตู้เย็นก่อน นี่ อันนี้หวานสุด ชิ้นใหญ่ด้วย แต่แม่งกินเกินแล้วไง ถ้าเกิดอัน อันนี้มันเรียกว่าอะไร อันนี้คาราใช่ไหม เอาเม็ดมาเทียบกันเนี่ย กินเกินไป กินหกเม็ดแล้วอ่ะ อันนี้จะเม็ดเล็กที่สุดเลย อันนี้ก็จะกลางๆ ส่วนเม็ดจูนี่จะใหญ่สุด
มาทำความรู้จักอินทผลัมกัน อินทผลัมจัดเป็นพืชตระกูลปาล์มชนิดหนึ่ง มีหลากหลายสายพันธุ์เลย เป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีในเขตที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้งอย่างทะเลทราย โดยอินทผลัมมีถิ่นกำเนิดในแถบตะวันออกกลาง เป็นประเทศที่ ผลิตอินทผลัมรายใหญ่ๆเนี่ยก็ได้แก่ประเทศอียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน อาหรับ แองจีเรีย ลูกอินทผลัม สามารถนำไปตากแห้ง เก็บไว้รับประทานได้หลายปีเลยนะ และจะมีรสชาติหวานจัดเหมือนกับการนำไปเชื่อมด้วยน้ำตาล สายพันธุ์อินทผลัมก็มีเยอะแยะมากมายเลย ประโยชน์ของอินทผลัม ช่วยบำรุงร่างกาย ขจัดความเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยล้า อ่อนเพลียเปลียแรง ช่วยรักษาโรคผอมผิดปกติ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยป้องกันโรคตาบอดแสง หรือภาวะมองเห็นไม่ชัดในเวลากลางคืน ช่วยบำรุงตับอ่อน รักษาโรคเบาหวาน ช่วยดูแลและควบคุมระบบประสาท อินทผลัมมีโพแทสเซียมสูงมาก ถ้าใครเป็นโรคไตไม่แนะนำให้ควรกิน การรับประทานก็กินวันละไม่เกินหกผล ก็จะเป็นผลดีต่อร่างกายในทุกๆวัน สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิตสูง อินทผลัมยังช่วยป้องกันมะเร็งช่องท้องด้วยนะ มีประโยชน์ช่วยแก้กระหาย แก้การเจ็บคอ แก้การวิงเวียนศีรษะ ช่วยลดความหิวได้เป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยชะลอความแก่ด้วย อินทผลัมเนี่ยอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารสูงมาก จึงช่วยป้องกันอาการท้องผูก
ถ้าอยากจะสั่งอินทผลัม ราคาจะโหดหน่อยแต่ว่าคุณภาพโอเคอยู่ก็สั่งได้ที่เพจนี้เลย เพราะว่าต่ายก็กินมานานแล้วของเจ้าเนี้ย ไม่ได้สั่งบ่อย แบบว่าเออถ้าบางเดือน เงินเงินพอ เหลือเก็บบ้างเงี้ยก็สั่งมากิน
เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคลิปแนวไหน แล้วเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม บ๊ายบาย